โอ้โหเช้าวันพฤหัส ดอกไม้สีสวยแบบ สีสันสวยงามมากๆเลย ก็เป็นดอกพุทธรักษา ที่มีทั้ง สีเหลืองสีแดง นะสลับกัน สวยงามจริงๆ ก็ถือว่าเป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งที่ คนไทยนะตั้งแต่โบราณโบราณนิยมปลูกไว้ ในบ้านนะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ เช้าเช้าวันนี้นะใน วันนี้น่าจะเป็นวันเข้าพรรษาใช่ไหม หลายคนก็คงไป ทำบุญกันแหละนะ บรรยากาศยามเช้านะ ตื่นมาเช้าๆก็ กาแฟสักแก้ว และช่วงนี้เป็นช่วงของ หน้าฝนนะ สมัยเด็กๆนะเราก็เคยได้รับการบอกเล่าว่า ช่วงเข้าพรรษาเนี่ย ก็เป็นช่วงที่ ชาวบ้านนะ พากัน ทำไร่ทำนาไอ้ปลูกข้าวอะไรเงี้ย ก็ ไม่อยากให้ พระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ย ต้องไปเดินเหยียบย่ำพื้นนาหรืออะไร ข้าวของชาวบ้าน ก็เลยให้ ท่านเข้าพรรษาก็ว่างั้นแหละนะสมัยเด็กก็ได้รับการบอกเล่ามาอย่างนี้นะ ก็ใช้เวลา3 เดือนนะช่วงที่นะ เรา ปลูกข้าวจนได้เก็บเกี่ยวเนี่ย พระสงฆ์ก็ เข้าจำพรรษา เชื่อว่าหลายๆคนก็คงได้ไปทำบุญกันนะ เมื่อวานนะวันอาสาฬหบูชา น้าเล็กก็ไม่ได้ไปไหนละนะก็ อยู่ ที่แฟลตนี่แหละ ก็ปลูกต้นไม้ดูแลต้นไม้ไปนะทำสวนไปมีความสุขอยู่ในสวน เช้านี้ก็เหมือนกันนะตื่นเช้ามาก็ กาแฟสักแก้วในบรรยากาศสวยๆงามๆแบบนี้ นี่คือต้น พุทธรักษาก็เป็นไม้ ล้มลุกเหมือน มีเง่าอยู่ใต้ดินนะ ก็บอกว่า ความเชื่อของโบราณเนี่ยบอกว่า ต้นนี้ เป็นสัญลักษณ์ของวันพ่อพวกเรานั่นแหละนะแล้วก็เป็นไม้ที่คนนิยมปลูกไว้เพื่อ ปกปักรักษานะ คุ้มครองนะ เพราะฉะนั้นใคร มีปลูกไว้ในบ้านก็สบายใจนะ คนสมัยก่อนเขาบอกว่า กินได้นะหัวเนี่ย นะ แต่ว่า เราทุกวันเนี่ยไม่มีใครกินให้ดูนะก็อย่าไปเสี่ยงแล้วกันนะเขา บางทีก็ใช้เป็นยาเหมือนกันฮะใช้เป็นยาในเรื่องของ แก้อาเจียน คือเราก็ไม่รู้หรอกว่าใช้ส่วนไหนนะ เพราะฉะนั้นใครที่ จะใช้ก็ต้อง นั่นแหละสอบถามผู้รู้ผู้ที่ มีความรู้มีความเชี่ยวชาญหมอแผนปัจจุบันหมอแผนไทยฮะนะ เดี๋ยวดูความสวยงามของ ดอกไม้เราดีกว่าพุทธรักษาเนี่ยก็ถือว่าเป็นไม้ดอกไม้ประดับที่ หลายคนนิยมปลูกกันเพราะมันปลูกง่ายปลูกง่ายแล้วก็ดูแลง่ายนะ ชอบแสงแดดรำไรจนถึงแสงแดดทั้งวัน ก็เป็นไม้ที่ พวก แมลงเนี่ย หรือว่าศัตรูเนี่ยน้อยมากๆ แล้วก็ปลูกในดินเนี่ย เขาก็สามารถที่จะ หากินเองว่างั้นเถอะนะไม่ต้องดูแลอะไรมากมาย หัวเขาก็จะชอนชัยไปนะมีเป็นแง่งเป็นไหลไป สามารถที่จะหากินเองแล้วก็ขยายพันธุ์ได้ดี ก็ชอบบรรยากาศชุ่มชื้นนะดินชุ่มชื้น เพราะฉะนั้น ก็ต้องรดน้ำ วันละครั้งนะแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ใกล้น้ำแล้วไม่ก็บางทีแทบจะไม่ต้องรดน้ำด้วยซ้ำไป นะ หน้าฝนเนี่ยแทบไม่ต้องเลย ก็ปล่อยให้เขาอยู่ในธรรมชาติแล้วก็จะ มีดอกให้ สวยๆงามๆให้ชมกัน ดอกก็ถือว่ามีหลากหลายสีนะ สีแดงสีชมพูสีขาวสีเหลือง นะสีส้ม เยอะแยะฮะ เนี่ยเป็นไม้ที่น่าปลูก ต้นนี้นะเล็กเอามาแค่ ต้นเดียวนะเอามาปลูกแค่ต้นเดียว เอามาฝังไว้นะ ไม่ได้ทำอะไรมากมายแค่ขุดหลุมแล้วก็ฝังแค่นั้นเอง แต่ว่าทำในช่วงหน้าฝนมันก็เลย เจริญงอกงามได้ดี และตอนนี้ก็ เริ่มขยายแล้วนะโน่น ขยายไปปลูกตรงโน้นแล้วก็ มีด้านหน้าอีกโน่นนะเดี๋ยวไปดูกันว่า ปลูกยังไงตรงก็ปลูกริมถนนนะ ก็ไม่ได้อะไรมากมายแค่ เอามาขุดหลุมลงแค่นั้นเองนะแล้วก็กลบ เขาก็อยู่เขาได้นะแล้วก็ เจริญงอกงามได้ดีแล้วก็ออกดอกให้ชมตลอดนะ ดอกแต่ละดอกก็ถือว่าทนด้วยนะบานนาน หลายวันนะ การขยายพันธุ์ของเขาเนี่ยก็มีทั้งการ เพาะเมล็ดนะแล้วก็ การแยกเหง้านะ แยกลำต้นไปปลูก แต่วิธีที่นิยมที่สุดนะก็คือการ แยกเหง้า เอาเหง้ามาปลูกนี่มันก็จะทำให้ <coughs> ถือว่า มันเจริญเติบโตได้ เร็วกว่าและออกดอกได้เร็วกว่า นี่ ต้นของเขาเนี่ยอย่างเงี้ย ใบใหญ่นะเหมือนใบกล้วยเลย พอต้นสูงได้ประมาณสักเม็ดนะก็จะเริ่ม ออกดอกให้ชมเนี่ย ก็ถือว่าเป็นไม้ที่น่าสนนะไม่ต้องดูแลไม่ต้องอะไรมากมาย ยิ่งมีหลายๆสี ปลูก <coughs> รวมๆกันเนี่ย ถือว่าสุดยอดเลยทีเดียว ครับผมสำหรับเช้านี้นะก็พามาจิบกาแฟแล้วก็ ชมดอกไม้สวยๆที่น่าปลูกนะเป็นไม้มงคลนะก็คือพุทธรักษา ครับผมสำหรับคลิปนี้นะเลยก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ผมสวัสดีครับ